สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันค่ะว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าเป็น1ใน7ลัคนาราศีที่เข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่1เมษายนปี 2564 นี้ค่ะแต่จะต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าสมัยจะไม่ได้มีการจัดอันดับนะว่าใครเป็นอันดับ1ใครเป็นอันดับ2หรือใครเป็นอันดับ3นะคะเราก็จะนำข้อมูลนะมาบอกมากล่าวกันให้ทราบกันทุกคนทุกท่านเลยค่ะและคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนูก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูว่าทำไมคุณถึงเข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่1เมษายนนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะมีดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะและอย่างที่ทราบกันดีว่าเมื่อวันที่ 29 มีนาคม ปี 2564 นั้นดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรยกย้ายเข้ามาสู่เรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีธนูค่ะเรียกได้ว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆเลยนะสหัชชะหมายถึงการติดต่อสื่อสารสหัชชะหมายถึงออนไลน์หมายถึงโซเชียลหมายถึงบริบทรอบข้างตัวคุณหมายถึงเพื่อนฝูงนะคะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์เป็นไปได้เลยที่ชาวลัคนาราศีธนูจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับทางออนไลน์เกี่ยวกับเพื่อนฝูงนะคะถ้าเกิดว่าคุณได้ตัวเลขนะคะมาจากเพื่อนฝูงมีคนบอกเลขบอกโชคนะคะก็สามารถนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูกันได้ค่ะและนอกจากนั้นชาวลัคนาราศีธนูยังมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดคำจาด้วยนะแค่พูดนะคะก็สามารถมีเสน่ห์ดึงดูดคนให้มาฟังแค่พูดก็สามารถที่จะดึงลูกค้าเข้ามาแล้วถ้าไม่ใช่เรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็อาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการติดต่อประสานงานหรืออาจจะเป็นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานก็เป็นไปได้นั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะยังไม่พอเท่านั้นนะคะดาวพระพฤหัสบดียังทำมุมร่วมกันกับดาวพระเกตและดาวมฤตยูด้วยตรงนี้ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนู มีเกณฑ์ที่จะมีลางสังหรณ์แม่น หรืออาจจะมีเกณฑ์ฝันดีฝันแม่น ในช่วงวันที่ 1 เมษายนนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ และในวันที่ 1 เมษายนปี 64 นี้ ตรงกับวันพฤหัสบดีพอดิบพอดีเลยนะคะ ก็จะทำให้ดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูนั้น มีกำลังเพิ่มมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็ส่งผลดีให้กับตัวคุณในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเช่นเดียวกันค่ะ อย่างไรก็ตามก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้กับชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่าน เฮงเฮงรวยรวยปังปังรับวันที่ 1 เมษายนนี้กันทุกคนกันทั่วหน้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ